ค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดวันนี้นะคะ จะมาทำเปียแฟชั่นค่ะ หรือเปียใส่ไหม ซึ่งลักษณะเป็นเปียนูนนะคะ นี้เป็นตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นเปียนูนนะคะ เปียนูนอันนี้ทำแบบสองเส้น แต่อีกข้างหนึ่งใส่ไหมแฟชั่นนี้จะทำเป็นสามเส้น หรือเขาเรียกไฟเบอร์นะคะ อันนี้ไฟเบอร์ค่ะ เรามาเริ่ม ต้องจัดไหมให้ได้สามส่วนนะคะ หนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วนนะคะ สามส่วน พอได้สามส่วนแล้ว เราจะต้องมีอุปกรณ์ด้วยค่ะ หวีสำหรับสาง อันนี้เรียกว่าสางออกจะไม่ค่อยโอเคนะคะ ต้องสางเข้าค่ะ แบบนี้ค่ะ วิธีถือนะคะ จับแบบนี้เลย หวีลงมานะคะ มีหวีโต้ หวีใหญ่แล้วนะคะ จะต้องมีหวีหางด้วยนะคะ หวีหางปลายแหลม หวีเรียบเนี่ยค่ะ ต่อไปก็จะมีกิ๊บไว้เวลาสำหรับเราซ่อน ซ่อนเส้นไหมเนี่ยค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือยางรัดผมนะคะ ยางรัดผม ในเมื่อเราแบ่งผมเสร็จแล้ว แสกกลางนะคะ กลางหน้า ไปหากลางหลัง ก็คือท้ายทอยนะคะ เวลาแบ่งก็ให้ตรงกลางพอดีด้วยนะคะ นะคะ เวลาทำเปียที่ซึ่งเป็นสองข้างจะได้สวย แต่ในกรณีนี้จะใช้สองเส้นสำหรับอันนี้นะคะ สองเส้นก็จะเห็นเปียน้อย ก็จะเห็นอีกเส้นหนึ่งเป็นผม ผมของเราเนี่ยค่ะ เป็นเปียสามลักษณะเปียนูนนะคะ แต่อันนี้ครูจะทำให้ดูอีกข้างหนึ่งเป็นเปียแฟชั่น อันนี้เป็นใส่ริบบิ้น อันนี้เป็นใส่ไหมนะคะ มาเริ่มดูกันเลยค่ะ วิธีทำเราจะทำอย่างไรนะคะ เริ่มแบ่งผมเป็นสาม สามส่วนก่อน จริงแล้วผมอ่ะถ้ายังไม่แยกกันก็ได้แค่สองส่วน อันนี้ครูจับมาแยกเป็นสามส่วนนะคะ พอได้สามส่วนแล้ว นะคะ เราก็จะมัดตรงที่เราแยกออกมาเนี่ยค่ะ มัดทำเป็นปม นะคะ ดูนะคะ มัดทำยังไง มัดให้มีหางขึ้นมาด้วย เพื่อเราจะแบ่ง ไปรัด กับเส้นผมเพื่อไม่ให้มันโยกไปมา นี่ค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ ถ้าเรายังมัดไม่สวยไม่เรียบให้มัดใหม่นะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ทำแบบใจร่มๆเย็นๆ ยิ่งรีบยิ่งไม่สวยนะคะ ค่ะ ไม่ได้เอาใหม่ค่ะ ไม่ได้เราก็ทำใหม่ ทำเรื่อยๆไปนะคะ อย่าท้อค่ะ ฝึกบ่อยๆเราก็จะเข้มแข็ง เราก็จะแข็งแรงกับการฝึก ยิ่งฝึกมากเราก็ยิ่งมีความชำนาญมาก พอเรารัดได้ส่วนแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะได้เป็นสามส่วนนะคะ ใครสนใจก็เข้ามาเรียนได้เลยนะคะ มีเปียคอนโล เปียแฟชั่น เปียนักมวย มีหลายแบบ สนใจ มันก็เปียมันก็จะแตกแขนงไปแต่พื้นฐานเราก็ต้องเป็นเปียสามก่อนนะคะ พอเป็นเปียสามก็จะเป็นเปียนูน เปียเกลียว เปียริบบิ้น เปียรอบศีรษะ เปียรอบศีรษะก็มาจากฐานของเปียสามนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะมาจับพร้อมกันเลยนะคะ หวีพร้อม กับ ไหมนะคะ ข้างนี้ครูทำริบบิ้นให้ดูเป็นสอง นะคะ แต่ข้างนี้ครูจะทำเป็นไหมใส่สามนะคะ ตักผมเป็นรูปตัว วี ค่ะ ตัว วี เสร็จแล้วนะคะ เอาตัวคล้องห่วงเนี่ยค่ะ ที่เราทำให้ได้สามอันอะ ผูกเลยนะคะ ผูกเฉพาะ เฉพาะ เฉพาะที่เราตักตัว วี นะคะ ให้แน่นเลยค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าก็บอกเจ็บนิดนึงนะคะ อดทนนิดนึงเดี๋ยวสวยค่ะ พอรัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีทำก็คือคว่ำมาข้างหน้า คว่ำมาข้างหน้านะคะ แต่ด้านหลังเราจะทำเป็นเปียนูน เวลาจับแบบนี้เราจะต้องทำเป็นเปียสามธรรมดา ก็คือแบ่งเนี้ยเป็นสามส่วน เส้นเนี้ย เส้นที่เราหยิบเป็นตัว วี กี้เนี่ย ต้องแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ค่อยๆหวีค่ะ ถ้าผมพันกัน ให้เอาหางหวีค่อยๆ สางออกนะคะ แล้วซ้ายจับค่ะ คลี่ผม สองนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้วจับหวีเห็นไหมคะ สองนิ้ว ไว้แบ่งผม แบ่งลงไปเลย ได้สามส่วนนะคะ ได้สามส่วนเห็นไหมคะ สามส่วนแล้วก็เอามารวมกับเส้นที่หนึ่ง หนึ่งเส้นค่ะ เส้นที่สอง สองเส้น แล้วก็เส้นที่สาม เราจะทำลักษณะเปียสามธรรมดานะคะ ตอนขึ้นทรงนะคะ เปียสามธรรมดา ได้หนึ่งรอบแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับไปเลยค่ะ พลิกกลับไปข้างหลัง พลิกกลับไปข้างหลังนะคะ ทีนี้เราจะเปียนูนกันแล้ว จับเลยค่ะ ให้เส้นเปีย ให้เส้นเปียหรือเส้นที่เป็นผมดำอ่ะ อยู่ข้างล่าง ให้ไหมอยู่ข้างบนนะคะ จับ แล้วเส้นไหมที่อยู่ข้างบน ให้ซ้อนค่ะ ซ้อนทับผมดำอีกทีหนึ่งนะคะ เริ่มนูนแล้วนะคะ เริ่มเห็นไหมเยอะแล้วนะคะ อ่า ทีนี้มาดู ซ้อนใต้ไปอีกค่ะ เปียนูน เปียนูนนะคะ จับไหมขึ้นบนค่ะ จับไหมขึ้นบน แล้วตักผมด้านข้าง ใส่ลงไปรวมเลยค่ะ แต่ให้ไหมอยู่ข้างบนนะคะ ค่ะ สลับไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ข้อสำคัญก็คือให้ไหมอยู่บนเท่านั้นเองค่ะ เส้นนี้เราก็จะเห็นไหมเยอะกว่าผมนะคะ เห็นไหมคะ ไว้บนเลยค่ะ จับไปเรื่อยๆเลยค่ะ สลับกันเรื่อยๆเลยค่ะ สำคัญที่ไหมจะต้องอยู่บนนะคะ ตักผมเป็นรูปตัว วี ค่ะ ตัว วี ตลอดเลยนะคะ ทำเรื่อยๆไปเลยค่ะ จนหมดนะคะ แต่ไม่ต้องรีบ ถักเปียต้องใจเย็นๆ ยิ่งทำมากยิ่งสวยมาก ยิ่งฝึกบ่อยยิ่งสวยนะคะ อย่าไปใจร้อน เวลาทำค่อยๆทำ จำแม่นๆว่าเส้นไหนอยู่บน เส้นไหนอยู่ล่าง ถ้าเป็นเส้นผมสีดำต้องให้อยู่ล่างนะคะ แล้วก็เส้นไหมอยู่บนเสมอค่ะ เวลากลับขึ้นมา เส้นไหมก็จะเป็นตัวโชว์ใช่ไหมคะ เส้นไหมก็จะเป็นตัวโชว์ ไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆ งานเราจะได้ออกมาโอเค นี่ค่ะ ทับไปเลย กลับ เปียนูนธรรมดาเนี่ยค่ะ เพียงแต่เราใส่ไหมเพิ่มแค่นั้นเอง เราก็จะได้มูลค่าเพิ่มขึ้น จากราคาที่ว่าธรรมดา พอใส่ไหมแล้วก็อัพราคาได้อีกนะคะ ใครสนใจก็เข้ามาเรียนได้นะคะ ครูสอนจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ ต้องเอาไหมขึ้นก่อนนะคะ ลืมได้ค่ะ ลืมได้แต่หยิบใหม่ค่ะ เก็บใหม่นะคะ เก็บใหม่ เก็บเป็นรูปตัว วี เอาไหมวางบน ค่ะ เห็นไหมคะ เอาไหมวางบนเสมอ นะคะ ให้ ให้เส้นไหมอยู่ข้างบน จับ ปุ๊บ เส้นไหมอยู่ข้างบนนะคะ เส้นผมสีดำอยู่ข้างล่าง หวีสำคัญนะคะ ควรจะใช้นะคะ แล้วก็เอาไหมลงข้างล่างค่ะ เอาไหมทับบน ทับบนเส้นผมสีดำนะคะ กลับไปกลับมาแบบนี้ละค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ไม่ให้ลืมแค่นั้นเองค่ะ ว่าเส้นไหมต้องอยู่บนนะคะ หยิบยาวมาเลย เป็นรูปตัว วี ค่ะ ค่อยๆสางนะคะ แล้วก็เอาไหมไว้บน ทำเหมือนเปียนูนเลยค่ะ จับ งัดค่ะ นิ้วโป้ง นิ้วโป้งงัดค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบค่ะ ยิ่งรีบยิ่งไม่สวยนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆฝึก ยิ่งฝึกมากเท่าไหร่เราก็จะเก่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เราก็จะมีความชำนาญ ความชำนาญเรามาจากการฝึกบ่อยๆนะคะ นะคะ เส้นไหมจะต้องอยู่บนนะคะ ค่อยๆเก็บนะคะ ปักผม เป็นตัว วี มาหลังค่ะ ดึง เส้นไหมทับเลยค่ะ จับปุ๊บ บิดผม ให้เส้นไหมอยู่บนนะคะ งัดเลยค่ะ เห็นไหมคะ นิ้วโป้ง เห็นไหมคะ นิ้วโป้งงัด ทุกครั้งเราจะต้องดึงลงเสมอนะคะ เราจะไม่ดึงผมย้อนขึ้นนะคะ ถ้าดึงผมย้อนขึ้นเขาก็จะเหมือนหน้ามันจะกว้างอะค่ะ แต่ถ้าเราไม่ยกมือขึ้น ผมก็จะไม่ปูดนะคะ ถ้าเรายิ่งยกผมก็จะยิ่งปูดนะคะ เอาไหมทับนะคะ ทีนี้พอช่วงล่างปุ๊บเราสามารถวางหวีได้แล้วค่ะ ดึง นะคะ แล้วก็ ไว้ล่าง เอาเส้นไหมไว้บน ตัดแต่งได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปใจเย็นๆ ดึงไปให้ไหมอยู่บนตลอด นะคะ จับปุ๊บล็อก จับไหมมาอยู่ข้างบน แล้วจับผมต่อไปเรื่อยๆค่ะ ใครสนใจก็เข้ามาเรียนได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆขยับให้เส้นไหมอยู่ข้างบน เหลือช่อสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะเห็นไหมเยอะกว่าข้างนู้น เพราะข้างนู้นครูใส่แค่สองเส้น แต่ข้างนี้ครูจะสอนให้ต่างขึ้น จะเห็นเส้นไหมทุกเส้นเลย เปียสามนูนค่ะ แต่เห็นเส้นไหมหมดเลย คือเราจะโชว์เส้นไหมที่ว่า เป็นสีๆเนี่ยค่ะ ค่อยใจเย็นๆ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มาสอนวิธีซ่อนไหมนะคะ ข้างนี้ครูจะล็อกไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นเปียใส่ไหมสามเส้น อันนี้เป็นเปียใส่ไหมสองเส้น แต่สอนวิธี ว่าทำยังไง เราจะล็อก พันดูนะคะ เห็นไหมคะ เราพันไหมไปแล้วนะคะ ดูนะคะ ก่อนแล้วที่เราจะพัน พันไปหนึ่งรอบก่อน พันหนึ่งรอบก่อนนะคะ เสร็จแล้ว เอาคลิปดำเสียบไปเลย เสียบไปปุ๊บ พันอีกค่ะ พันเรื่อยๆไปนะคะ จนหมด ใส่ไปในร่องของกิ๊บเลยนะคะ จับใส่ไปเลย ใจเย็นนะคะ ใจร้อนไม่โอเคนะคะ พอกิ๊บเขาก็ช่องเล็กๆอะค่ะ ให้ดีต้องเป็นกิ๊บฝอยจะดีกว่ากิ๊บดำนะคะ ไม่ต้องใจร้อนค่ะ ทำอะไรก็ค่อยๆทำ เดี๋ยวเราก็สำเร็จนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดึง พอเข้าไปในห่วงแล้วนะคะ พอเข้าไปในห่วงแล้ว หนูก็ดึงลงมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นการล็อก เป็นการล็อกไหมนะคะ ค่อยๆดึงลงมา ต้องรีบนะคะ ทำอะไรก็ใจเย็นๆ ก็เป็นอันว่าซ่อนหางเปีย สำเร็จนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ซ่อนสำเร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ ไลฟ์สดชุดนี้ก็จะจบด้วยการล็อกเปีย อันนี้เป็นเปียสอง อันนี้เป็นเปียสาม เปียนูนสาม ซึ่งโชว์ค่ะ โชว์ริบบิ้น โชว์ริบบิ้นนะคะ อันนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็ขอจบ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ